ช้าง
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
โอ้
วันนี้อยู่
ได้
อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยค่ะใช่ไหม
จังหวัดลำปางถูกต้อง
ใช่เรามาดูช้างกันค่ะ
จะไปอุ้มช้าง
อุ้มช้างอาบน้ำ
อุ้มช้างอาบน้
อุ้มช้างอาบน้ำไปให้ช้างอุ้มค่ะไปให้ช้างอุ้ม
นี่
โอ้ยนี่ไงเขามีรถเข้ามานี่ด้วย
บ๊ายบาย คนไหนเป็นช้าง ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอดูช้างอาบน้ำแต่เดี๋ยวพี่ standby ก่อนนะ
ได้เลยแก
นี่ดูผู้สูงวัย เด็กไม่ได้เป็นคนจัดเลยคือผู้ใหญ่อยากมาดูช้างทั้งหมด
ใช่
นี่อยากนอน
สุด
โอ้ยติดโบมาด้วย ติดโบมาด้วย อันนี้คือช้างเขามีลำโพงวะ เสียงมันดังกว่าปกติอะเขามีลำโพงใช่ไหม ติดลำโพงใช่ไหม
ๆติดลำโพงหรือเปล่าอะ
หรือว่าเอาไมค์ให้พูดเอาไมค์ให้พูด เออเหมือนมันมีลำโพงอะ
ช้างฉี่แตก
จริงๆอ้าวขี่แล้ว คืออะไรที่ช้างมาถึงใช่ไหมน้องๆรู้ว่าตรงนั้นอะอยู่เนี่ย
ฝันร้ายวัยเด็กมาก
ไม่รู้ชอบหรือกลัว ยังไงวันนี้
เป็นไงก็มาดูช้างที่ปางช้างจังหวัดลำปางครับ เราก็มาให้โอกาสช้างด้วยความด้วยการให้อาหารช้างเดี๋ยวสักครู่จะเดินไปให้อาหารช้าง
ทำไมถึงอยากมาที่นี่คะ
ก็อยากมาดู ธรรมชาติ ของป่าของ เอ่อของช้างว่าเขาอยู่กันยังไง เพราะเราไม่ได้ได้ยินแต่ว่าปางช้างปางช้างจังหวัดลำปาง แต่เราไม่เคยมีโอกาสได้มาสัมผัส ได้เห็นความเป็นอยู่ของเขา นะครับ เพราะต้องบอกว่าป่าเนี่ยก็โดนมนุษย์เราบุกรุกเยอะ ที่อยู่ของสัตว์ต่างๆก็ แคบลงแคบลงนะครับ นะ
มีมุมมิบไปด้วยนะ
เออ
หนาวดูขาเลย
ยกขายกขา
ดูขา คือหนาวทุกคนแล้วดูหน้าควานช้างดิ คือไม่ไหวแล้วอะ จะไปนั่งช้างกันนะคะ แต่ว่า โยไม่ได้นั่งนะ เพราะเนื่องจากว่า เคยนั่งแล้วมันแบบว่า <laughs> มันปวดตูดอะ ก็เลยไม่นั่งนะคะ แต่ว่า คุณพ่อจะไปนั่ง เออหนาว ป้าไหวไหม ไหว โอเค เอ้ย
นี่อยากจะนั่งช้างเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต <laughs> นะครับ
ใช่ช้างคือผู้สำเร็จ
ไปเล
เย
ย
้
นี่นะคะพ่อ ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดักดูตรงนั้นนะคะ ต้องวิ่ง นี่
นี่เราขึ้นนี้เหรอฮะเราลงไหน
นี่ บ๊ายบายแล้ว นี่ อ้าวเป็นไงคะ ขึ้นช้างเสร็จแล้ว
ขึ้นช้างเสร็จแล้วก็สบายตัวครับ นี่ต่อไปก็ขึ้นรถล้อต่อแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปกันแล้ววันนี้
ครับผมวันนี้มาปางช้างที่จังหวัดลำปางอยากเชิญชวนพี่น้อง เอ่อคนไทยทั้งประเทศและคนต่างชาตินะครับมีโอกาสมา เที่ยวที่ปางช้างจังหวัดลำปางฮะมาให้โอกาสมาให้อาหารช้างเพราะว่าตอนนี้ป่าของเราก็
ใช่ อืม
ก็เรียกว่า อาหารช้าง ลดน้อยลงแล้วดังนั้นพวกเราก็มาช่วยกันซื้ออาหารช้างให้ช้างได้กินกันนะครับ
อ่า ใช่ ก็อย่าลืมติดตาม vlog ยงกับโยด้วยนะคะ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย
บาย